Is winner. เฮ้ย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 ตัดหน้าตัดหน้าโอ้ยและผู้ชนะของเราก็คือ สิงห์สมุทรน้อยหุ่นเพรียวปลิวลม ท่านผู้ชมคะน้ำทะเลของเราเป็นทะเลชายฝั่ง ทะเลที่มีแพลงก์ตอนพืชและแพลงก์ตอนสีเขียวสีน้ำตาล ขณะนี้แพลงก์ตอนสีเขียวกำลังบูมตัวเพราะว่าแสงจันทร์ไม่มีโทษกับโลมาหรือมนุษย์ ล้วนเป็นประโยชน์กับโลมา พรางแสงและช่วยในเรื่องของสายตา พรางเสียงช่วยซ้อมเสียงได้ด้วย ลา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 ชาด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 าวู้ฮู้ลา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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ปรบมือให้ครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ Thank you, thank you. ประเทศไทยเราสยามเมืองยิ้มฮะเจอหน้ากันก็ต้องยิ้มให้กัน Smile every time ยิ้มสยามให้กับทุกทุกคนอ่าน่ารัก น่ารักฝุนๆเลยอ่ะลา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  I love you พี่ธรรมวัฒน์ครับ ผมรักพี่ พี่สุวัฒน์ครับ ผมก็รักพี่ เออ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 เอ้ยรักก็จูบกัน เสร็จแล้วไปต่อ เดี๋ยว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 ประกาศ ท่านที่อยู่ข้างล่าง ท่านที่อยู่ใกล้ๆ